สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ วิ่งโอเคเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันอันนี้คือต่อมาก็จะเป็นราศีต่อมาค่ะขออนุญาตไล่ไปเลยละกันเพราะเริ่มที่สิงห์ อันนี้ก็จะเป็นราศี กันย์ นะคะ ราศีกันย์มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของไพ่นางฟ้าของคุณนะคะไพ่ใบแรกมี you deserve love ตรงนี้มีพลังงานที่คล้ายกับว่าใครบางคนตรงเนี้ย มีพลังของการที่ ถึงเวลาที่มีใครบางคนที่เห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบ น่ารักอบอุ่นหรือเป็นคนที่เขาอยากจะมอบความรักให้หรือคุณคู่ควรในความรักที่จะได้ มันมีพลังงานแบบนี้รวมถึงคุณอาจจะรู้สึกกับใครบางคนแบบนี้ด้วยก็ได้พลังงานเป็นไวเวอร์ซ่าได้ทีนี้ตรงนี้นะคะไพ่ต่อมา มีไพ่ children ตรงนี้บางคนอาจจะเกี่ยวกับความรักที่แบบว่า วัยเด็กหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของบุตร หลานอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ children อีกในหนึ่งเนี่ยหมายถึงในเรื่องของความรักที่ อาจจะเป็นจังหวะความรักที่เหมือนคล้ายๆกับ ขาด ความสมดุลอะไรบางอย่างสำหรับบางคู่ หรือขาดวุฒิภาวะในเรื่องของความรักหรือความพร้อมหรืออะไรก็ตามแต่มันมีพลังงานแบบนี้แฝงในไพ่แบบนี้ได้ พลังงานต่อมาไพ่ฮันนีมูนขึ้นตรงนี้เป็นไพ่ที่มี moment ที่มีความสุขกันบางคนตรงนี้คุณอาจจะได้มี moment ที่มีความสุขโรแมนติกกับคนรักอะไรแบบนี้ได้นะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ได้ไม่ใช่แค่ ในเดือนสิงหาก็ได้นะคะตรงนี้พลังงานตรงนี้สวย นะคะไพ่ในกองไพ่ของนางฟ้าคุณมีไพ่ที่เป็น It is safe for you to love ด้วยความรักที่ปลอดภัยความรักที่สามารถพัฒนามั่นคงได้ เป็น energy ที่ดีนะคะเป็น energy ที่บวกบวกเป็น energy ที่สวยงามทีนี้ตรงนี้ มาดูไพ่รวมกันไพ่รวมตรงนี้นะคะ จากที่เห็น พลังงานไพ่ Major Arcana ในคลิปนี้ของกัน มันมาขึ้นอยู่ในกองไพ่อยู่ใบเดียวเลยมีอยู่ใบเดียวนะคะรอบนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ประกอบที่เป็นไพ่พวก ไพ่เล็กไพ่ minor มีอะไรบ้างตรงนี้ขอพูดไพ่พลังงานที่เป็นรูปคนก่อนดีกว่า ไพ่ตรงนี้นะคะชาวกันตรงนี้บางท่านคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เป็นตัวแทน3พลังงานนี้ก็คือ 1. มีไพ่คิงถือดาบ นะคะมีไพ่คิงถือดาบคิงถือดาบนี่คือตัวแทนของธาตุลมเมถุนตุลกุมบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเมถุนตุลกุมก็ได้ นะคะสำหรับการในคลิปนี้ แล้วก็ ต่อมาเป็นควีน ถือเหรียญบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีธาตุดินด้วยกันเองการผสมมังกรก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น ควีนถ้วยบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นตัวแทนของทั้ง3ธาตุ พลังงานน้ำลมแล้วก็ดิน ซึ่งตรงนี้พลังงานไพ่บางไพ่ตรงนี้นะคะมันมีไพ่ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า บางคนตรงนี้ ถ้าเรื่องของความรักเนี่ยถ้าใครมีความรักที่ดีคุณเป็นความรักที่แบบมีความรักให้กันแบบเหมือนแบบนี่คือไพ่10ถ้วยและเป็นไพ่ถ้วยที่แบบดีมากๆเป็นไพ่ถ้วยในความรักที่ดีมากๆเลยเป็นความรักที่มีมากมายอยู่ตรงนี้ คุณรักเขาเขารักคุณแบบที่ไพ่เซฟขึ้น เป็นไพ่โมเมนต์ของความรักที่คนสองคนที่เข้าใจกันและไพ่แบบนี้สามารถเป็นความรักที่แบบเป็นครอบครัวได้หรือสามารถพัฒนาไปเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยามีบุตรอะไรแบบนี้ได้หรือบางคนอาจจะมีพลังงานแบบนี้อยู่แล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญมีไพ่พลังงาน1ถ้วยด้วย การมีพลังงาน1ถ้วยด้วยนะคะ1ถ้วยเป็นพลังงานของความรักที่ดีหรือความรักที่แบบว่า ก่อกำเนิดขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมามีความรู้สึกที่ดีในเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นมาบางคนอาจจะเป็นกับรักใหม่หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นกับรักของคุณที่มีอยู่แล้วนี่แหละ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ขอพูดไพ่ในลักษณะอื่นๆประกอบโอเคค่ะก็คือพลังงานต่อมาอย่างที่เกริ่นไปคือ เมื่อกี้มี ไพ่ลักษณะที่เป็นไพ่ที่เป็นไพ่10ถ้วย1ถ้วย แล้วก็ไพ่ตัวแทนที่เป็น ธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำที่สามารถเกี่ยวข้องได้สำหรับราศีกันในพลังงานคลิปนี้นะคะ ก็มีพลังงานพวกไพ่แบบนี้คือมันมีไพ่พลังงาน8ถ้วย5ถ้วย ใครจะบอกว่าพลังงานแบบนี้สำหรับบางคนการบางคนคุณอาจจะมีพลังงานของการที่แบบเหมือนมีความสัมพันธ์ที่มีการหันหลังในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาที่มีการหันหลังให้กับอีกคนนึงแล้วมีใครตรงเนี้ย ที่มีความรู้สึกเสียใจหรือนึกถึงรักเก่าที่จากไปหรือหายไปอาจจะเป็นตัวเขาเหล่านั้นคิดถึงชาวกันหรือตัวชาวกันเองอาจจะคิดถึงคนเหล่านั้นที่ห่างหายไป อะไรแบบนี้นะคะมันอาจจะมีพลังงานแบบนี้ได้เพราะมันเป็นไพ่ที่ชัดมากๆเลยเป็นไพ่8ถ้วย5ถ้วยบางคนอาจจะเป็นพลังงานของความที่แบบว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบจะต้องหันหลังหรือจังหวะของความรักที่เหมือนแบบว่าจะต้องหันหลังให้กับสถานการณ์บางอย่างแล้วก็ตรงนี้สถานการณ์ตรงนี้มันมีไพ่พลังงานของการรอคอยบางคนเป็นการรอคอยความรัก รอคอยใครที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละ นะคะเป็นการรอคอยใครที่อยู่ในใจของคุณไพ่สองไม้เท้าขึ้น บางคนอาจจะมีลักษณะของการที่แบบ คือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่เกี่ยวข้องในเรื่อง รอรักที่อยู่ดินแดนไกลคนละที่อะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะบางท่านอาจจะเป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันทีนี้การบางท่านก็ระวังในเรื่องของการแบบมีปากเสียงการมีประเด็นการทะเลาะการขัดแย้งการเห็นต่างการไฟท์การใช้อารมณ์การพูดไม่ดีการงอนการนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงานลบให้กับความรักความสัมพันธ์ระวังอะไรแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นไพ่ลักษณะของ5ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ไม้เท้าที่มีการงัดกันแบบนี้บางคนก็ระวังอะไรแบบนี้ด้วย ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ลักษณะของ7ดาบ7ดาบที่ขึ้นตรงนี้ถ้าใครที่มีความรักมีประเด็นอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่แบบว่า เขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับเรา 100% อาจจะไม่ได้เจออาจจะเจอสถานการณ์ที่ความรักเหมือนคล้ายๆกับว่า ไม่ได้จริงจังกับเรา 100% หรือบางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกที่เก็บไว้แล้วไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้บอกอะไรบางอย่างให้เรารู้ทั้งหมดอาจจะเป็นตัวเราก็ได้หรืออาจจะเป็นบุคคล เหล่านั้นที่เรานึกถึงในการดูคลิปนี้อาจจะมีพลังงานแบบนี้ ทำกับเราแบบนี้ก็ได้นะคะมันต้องดูว่าพลังงานตรงนี้ อิงไปในพลังงานไหนหรือว่าลิงก์กันกับพลังงานไหนของแต่ละเจ้าชะตาเพราะบางทีเจ็ดดาบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของลักษณะ deception มันหมายถึงพลังงานของอย่างบางคนคล้ายๆกับว่าอาจจะมีอะไรที่แบบเก็บซ่อนอยู่ในใจแล้วแบบว่าเหมือนปกปิดหรือไม่ได้บอกหรือไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ทั้งหมดอะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับบาง energy นะคะทีนี้อย่างที่ใครบอกไปในพลังงานของกองไพ่ของคุณคลิปนี้ มันมีพลังงานที่เป็นไพ่ใหญ่ขึ้นมา ก็คือไพ่ Justice ซึ่งในพลังงานเซตนี้มี Justice อยู่ใบเดียวที่เป็นพลังงานที่เป็นไพ่ Major Arcana ไพ่ใหญ่ Justice คือไพ่ราศีตุลตัวแทนราศีตุลชาวกันตรงนี้บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีตุลก็ได้สำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่าน แล้วก็รวมถึงพลังงานตรงนี้ยังหมายถึงอีกในหนึ่งด้วยว่าบางคนน่ะอาจจะมีพลังงานของความรักที่แบบว่าเป็นพลังงานที่ดีหรือเป็นพลังงานที่แบบว่ามันคล้ายๆกับความเท่าเทียมอะไรบางอย่างหรือความแฟร์ในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นได้ บางคนอาจจะเจออะไรที่มันไม่เขาเรียกว่าเจออะไรที่มันแย่ๆเจออะไรที่มันไม่ดีมาอ่ะมันก็อาจจะถึงช่วงเวลาที่บางครั้งคนเราอ่ะมันก็อาจจะต้องเจออะไรที่ดีๆบ้างอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ พลังงานตรงนี้ต่อมาก็จะเป็นพลังงานของไพ่ที่เป็นไพ่ นางฟ้านะคะ เป็นไพ่นางฟ้าขึ้นมาเป็นไพ่นี้ It's up to you คือเหมือนคล้ายๆกับไพ่ต้องการจะมาบอกชาวกันว่าทุกๆอย่างค่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณเลย ในเรื่องของความรักหรือในเรื่องอะไรก็ตาม มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ พลังงานของราศีกันเป็นราศีที่ดีในเรื่องของการที่แบบเป็นนักจัดการ เป็นนักบริหาร เป็นนักวางแผน หรืออะไรก็ตามแต่ที่ลักษณะของการที่ว่าคุณสามารถทำทุกอย่างออกมาได้ perfect หรือบางคนน่ะ การเป็นลักษณะที่มีพื้นบางอย่างที่เป็นลักษณะ perfectionist เพราะฉะนั้นตรงนี้คือทุกๆอย่างคุณสามารถที่จะทำให้มันไปตามความต้องการของคุณ หรือแบบคล้ายๆกับว่า แล้วแต่คุณเลยอะไรแบบนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้ตรงนี้พลังงานในกองไพ่มีพลังงานแบบนี้มาให้ก็คือ remain positive บางครั้งตรงนี้พลังงานการบางท่านอาจจะต้องดึงพลังงานบวกหรือคิดบวกขึ้นมาให้มากขึ้น เพราะบางครั้งคือ การเป็นอะไรที่พลังงานชาวธาตุดินนะคะ ราศีกันเป็นชาวธาตุดิน แล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วธาตุดินเป็นธาตุที่ค่อนข้างจะคิดเยอะ หรือบางทีถ้าคิดลบก็คือแบบมากอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือพยายาม ดึงพลังงานบวกเพิ่มพลังงานบวกเข้ามา ไพ่ของคุณที่เป็นไพ่ Lover Oracle มาบอกอีกว่า look inside yourself it's up to you look inside yourself คือให้คุณแบบ ดูความปรารถนา สิ่งที่แบบอยู่ในใจของคุณ สิ่งที่มันอยู่ลึกๆภายในตัวคุณว่าคุณต้องการอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไรในเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามแต่ หรือรวมถึงการตัดสินใจ ทีนี้ตรงนี้นะคะ มันมีไพ่ที่เป็นไพ่นี้ ซึ่งเป็นพลังงานที่แบบสวยมาก ไพ่เป็นลักษณะที่มันคล้ายๆกับว่ามันเป็นลักษณะของ manifest หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะของ miracle ที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ขอให้คุณเชื่อมั่นในหัวใจของตัวคุณแล้วเขาเรียกว่า เดินตามความรู้สึกของคุณ ทำตามความรู้สึกของคุณ ความฝันในเรื่องของความรัก ความเขาเรียกว่าความที่มันเป็นพลังงานบวกหรือปาฏิหาริย์ในความรัก มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง ความฝันสามารถเกิดขึ้นได้จริงในอนาคตอันใกล้ ที่ไม่ได้นานเกินรอสำหรับบางท่านตรงนี้ มีโอกาสได้จากไพ่นี้นะคะ ยังไงเอาพลังงานบวกมาให้แล้วฝากทุกคนติดตามด้วย ใครฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ มีอะไรคอมเมนต์ได้นะคะ มีอะไรพูดคุยกันได้ แล้วก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน เอาพลังงานบวกมาให้แล้วเดี๋ยวรอพลังงานบวกในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย